ฟูเลย
มันแข็งไปบ่ มันก็แข็งไปบ่ แล้วก็เบา
มีหัวเจ้าอันนี้
มันต้องเหลวกว่านี้ มาสู เอ้ย มันสิเข้ามาเข้ากล่องเอง อ๋อ อะไรออก อืม
เมนูเด็ด
มันแข็งมันแข็งพอเนาะนะ
เมนูเด็ด กว่าสิเป็นกว่าสิได้กิน โอ้ ลวก
ปากอันนี้เขามันจอมพด เฮ็ด
อันหน่อยมันหยอดยาก
ก็บ่ทอกันจักอัน กระทงก็ได้
ไปตั้งโต๊ะขายเลย
ยันเฮ็ดบ่ทัน
ใช่ไหม มือไม่ว่างตัดแมลงวัน
เออ มือบ่ว่าง ลูกค้าก็สิว่าร้านเก่าบ่คือรสชาติคือเก่าแต่ละรอบ
ขนมตาลแท้สูตรโบราณ เจ้าเก่าเจ้าเดิม
เฮ็ดมื้อวานก็สูตรโบราณ
ร้านป้าแอน นำเสนอ
คิดสูตรมามื้อวานเฮ็ดเป็นโบราณหมดมา เฮาต้องใส่เต็มๆเนาะรอบนี้เนาะพอไป
พอแล้วเอาบักพร้าวใส่
ใส่อันนั้นอีกจักหน่อย
เดี๋ยวมันสิบ่ฟูคือจั่งดอก
ว่าอุ้ยบัดนี้
เอาบัดนี้โอ้ยเบิ่งดูบัดนี้
เอากัน เอา
เบิ่ง
หยิบใส่โลด ข้างไว้หันแล้วมันสิ ซึมลงหรือไหม
มันก็ ติดลงอยู่อย่าไปใส่หลาย
อย่าใส่เยอะ
ไอ้พ่อสมมติน้ำนี่ไหม
เขาได้นี่
นี่ของอะไรแมงวันทางเมียเปียง
อ๋อมันเขาในกล่อง
เขาก็ถือว่าแม่มึงแมงวันเขาถือว่า
โอ้ย อ่ะกลุ่มมันน้ำไม่เยอะเขาเด้อ มันอันนี้มันหน่อย มันบ่พอดีเว้ยโอ้ยหิว
คิวเสียนี่
ล้างมือแล้วเด้อจ้า
บ่เป็นหยังบ่ทันได้ขาย
แล้วที่กินก็ได้
สิใส่เบิดส่วนเลยบ่บัดนี้
เอา
ใส่ได้ใส่หมดแล้วนะ
ใส่หมดโลด
เอาก็ใส่บักขาวหลาย
อย่าเหยียบหลายเลยแม่
ทางเมียมเปียง
มันเยอะไป
นั่นกินกับหัวคือเขาแล้วมันเจี๊ย
อันนั้นมันหลายแบ่งจากอันอื่นไปใส่ก็ได้เด้อ
เออมันหลายน่ะ เออ
เออ
นึกออก <laughs> มันหลายโพด
ใส่อันละอัน
ลุย
ไปเอาไปหนึ่งมัน
เอาไปบัดนี้
เฮ้ย
โอ้โหไปใส่เดี๋ยวนี้กดเลย
ปื้อฟูบักหลาย
หน้าตา
หน้าตาสวยมากเลยรอบนี้
โอ้ เอาเฮา
บ่สุก
เออมันยังติดใหม่มาอยู่
มีเสียวมาซิมกันอันหนึงเอาเนี่ยมันขี้บอกดู
บ่ยังบ่ซิมดอกเอาปิดฝาไปอีกก่อนจักหน่อยหนึง
ซิมเมา
เดี๋ยวนี้มาขี้บอก
ซิมได้ใหม่แล้วก็ไปเอาใหม่อื่นมา
หวานบ่
รอบนี้บ่หวานเขาเอามาหันแต่หันกินได้เลยอาจจะโอเค
ไปจั่งใด เอาตักเด้อบาด
แต่เราอาหารเขาซิมมันคือหวานเลยหวานมันเลย
บ่ได้ซิมน้ำหมู ปิดเด้อเฮา
ตลอดนี้เขาใส่น้ำตาลหน่อยกับกะทิหน่อยก็นี่ อุ้ยได้หน้าตาเกี่ยวดอกเฮาเกี่ยวกับเฮาใส่ผงฟูแล้วเฮาก็หยอดเต็มไงอันนั้นเฮาหยอดบ่เต็มไงอันรอบนั้นเฮาย่านมันบ่เต็มแต่
บ่อยาก
เอาขีบเบิ่ง
เอาอันใด
ขี้ออกมาจ้ะ
อันน้อยๆอ่ะมันจั่งสิสุก
นี่บ่ อันน้อยสวยเด้
อันน้อยสวยนั่นล่ะขีบมาเบิ่ง
เอา เอานะตรง เอาห่อนเด้อ
ปิด
นี่
เอาอีกบ่
เวอร์มากเลยล่ะ
ปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้ เติมทานนั่น
โอ้ยออกมารอบนี้สวย
เออ
ถ้าว่ารอบนี้แป้งมันเนียนเนียนกว่ารอบมันหันเนาะ
แม่น
เฮ็ดแป้งได้
เอาใส่
แป้งมันเนียนหรือเปล่ามันก็เลยฟู
อยู่
บ่มาใส่ผงฟูหลายรอบนี่
<laughs> ใส่ผงฟูหลาย
รอบก่อนเขาใส่ผงฟูหน่อยไง
ใส่หลายเลยมันแบบ โอ้มันล้น
รอบหันใส่หน่อยมันบ่ขึ้นแม่นบ่
มันก็ขึ้นเต็มปานนั่นล่ะสิว่าปานใดอันนี้มันสิล้นเกินด้วยเนี่ยมันใส่หลายหลายเนี่ย
มือหามาหันก็ใส่จั่งซี้
ว่าหันก็ใส่จั่งซี้ เพราะว่าอันรอบก่อนที่เฮ็ดน่ะใส่หน่อยมันบ่ขึ้นเลย
เนี่ยน่ะหน่อยเกินกันหน่อยเกินก็เพิ่นก็เอาข้อเพียงของนั่นน่ะจะให้มันคูณขึ้น ว่าอันนั้นเป็นโจกคือยังอันปานนี้ตัก
แต่อันนี้แบบนี้ก็ยังบ่ทั่วกันจักอันอยู่แม่บัว
อันน้อยเป็นโจกนี่มันสิตั้งได้หลาย เลี้ยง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 ขึ้นมันสิได้หลาย มัน แหลมเนาะ
อันแหลมมันว่ะ
มันแหลมเขาแนบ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 ใส่ซึ่งมันสิ
เสียบเสียบในหูซึ่งบ่หรืออันสั้นไปข้างๆ
สั้นได้เว้ยนั่นเฮ็ดแล้ว
อ๋อ
เป็นกลวยนะ
อืม
เป็นน้ำแหลม
อืม
อืม
กลวยแหลมๆนะ
สั้นสั้นมันแน่นอิดมันก็หม้อเดียวพอเลยเนี่ย
หัว
ยัง หยอดอันนี้เดียวก่อน
ทานมิดจัง
โอ้ยโซ เออมันก็มีความร้อนอยู่ใน
ผ้ากับมือใบตองไปห้อง
น้ำในซึ่งคือกันดอก
ใบตองห้องมือ หาเฮ็ดจอกหลอกแจกแหลกเสียงบอกไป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 ว่ามันเฮ็ดได้เฮ็ดหยังแต่ว่าบ่อันนี้สิเฮ็ดอันนี้
เถียงกันข้ามบ้าน
เถียงกันหอดได้ยินหอดในห้องแอร์แม่บัวบ่ติ
โอ้ยเจ้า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 เอาเด็กน้อยมันเป็นจัง
แต่เดี๋ยว
เถียงกันตั้งแต่บ่ายใด
บ่าย 2กว่า จน5 โมงแลง
เถียงเรียงใบตองเถียงเรียงสูตร
อืม ไปใส่ละไม่ใช่ขา
อยู่ในสวนจ้ะ โอ้ย
มันได้หน่อยเพิ่น
สิบ่ได้สองซึ่งอยู่ติ
ดี ของซึ้งนะ
ต้องเฮ็ดโลหนึ่ง
โอ้ยหยุด
แบ่งโลหนึ่ง
อืม
สิได้แจกใจ
ไปเตรียมไว้แต่เฮ็ดแต่บุญข้าวสาก
เราก็อย่าเฮ็ดหลายขึ้นเลย
นี่แม่สิสั่ง นะ
สั่ง
<laughs>
สิคิดทุนกับกำไรจั่งใดเนาะ ทุนบ่รู้ว่าติได้กำไรอย่างเดียวได้ขายแล้ว
บ่ต้องคิดต้นทุน
เออทุนบ่รู้ได้ขายนี่คือกำไร
เฮาก็เฮ็ดอันกระทงน้อยกว่าเก่าอยู่เฮาก็ได้น้อยแท้เนาะ
เต็มหมดแล้วบ่
อืม เฮาจะบ่ได้ขยับให้มันเข้าอันเดียวบ่
พอแล้วพอแล้วจะไปเสริมมันเป็นล้น มันฟูขึ้นนะมันเต็มมันล้นน่ะ
เฮาต้องเอามาใส่อีกให้มัน
แค่นี้ละ
เอาขยับขยับอันนี้ออกแล้วก็หยอดอันนี้ได้บ่หรือ
เข้ากันเนี่ยขวดมันลงมาจุ่มกัน
ก่อนนะมันชุดนั้นมันจะแห้งเอามาผสมกัน
เฮาบ่มีอันแนวอันปาดอันนั้นคือเขาเฮ็ดขนมน่ะ แต่ส่วนมากคันซุมติดขอบมันสิบ่ค่อยฟูเด้บ่รู้ว่าเป็นหยัง
มันแห้งบ่
อืม ก็บ่หันก็เป็นที่แบบว่าติดข้างมันนี่จะบ่ค่อยงาม
ใส่
ลงเฟซก็สั่งกันได้จ้าก็เว้าไปกันแม่นไหมล่ะมาสั่งจองได้จ้ากำลังเฮ็ดขนมอยู่จ้า
คิดต้นทุนบ่ทันได้ได้นะตอนนี้ สูตรบ่ทันได้มั่นคงเลย
ชิ้นละ5 บาท5 บาทแล้วซั่นตัว
อันแต่สูตรก็ยังจำบ่ได้อยู่นะ
อย่าถามหาว่าต้นทุนเท่าใดเด้อแต่สูตรยังจำบ่ได้เลย
สิรวยบ่ความว่านี่
อีพ่อว่าคันสิเฮ็ดสูตร
โอ้ยก็สุกแล้ว
คันสิเฮ็ดสูตรคือสูตรนี่อันบ่ได้ดอกกำไร ใส่หลายเกินใส่อีกถ้วยหนึงเนาะ
เออใส่รถให้มันหมดพอดีน่ะ
เอาถ้วยมาพอดีพอดีอันนี้
คือบ่เอาพันนั่นมันจะบ่อันดำ
แล้วก็บ่เป็นหยังเลยเนาะเดี๋ยวเฮาอันเอาเดี๋ยวนะต้นถ้าจะมันเหลืออยู่อันจากอันนี้จะมันได้
ขวดออกแล้วคางกูนั่นมันได้เป็นหมกกูน่ะ
มันบ่มันก็ติดสอนไปอยู่หม้องอื่นคือบ่
เอานั่นซ้อนขวดออกหาแนวขวดออกนำตัวใบตองขวดลงอัน
บ่ถ้ากินไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็หวานนั่นเองถ้าเฮาหวานตั้งแต่หมกแล้วมันก็เสีย
เอาซ้ำนี่ล่ะขนาดมันชิมยังอันมันไม่
เอามาให้แม่บัวซิแม่มา
รสชาติ
เอายกมาเลย
บ่
พอจะได้สั่งไหม
แต่รอบหน้าจะไม่ได้สูตรนี้
เดี๋ยวสูตรปรับสูตรให้เรื่อยๆแหล้วเอา
ตาลเยอะ
ชอบหวานเดี๋ยวเพิ่มตาล
เออคันสูตร
มักเนื้อตาลหลายก็สิเพิ่ม
ตอนนี้ก็หวานแล้วได้ไหนนี่
คัน
นี่ว่าหวานจังไดนี่
ปี คันปีนี้
กินไปเรื่อยๆอะ
ปีนี้สูตรบ่มั่นคงรอปีหน้าเอาบักตาลมาไหม
มันหวาน
บักตาลหมดแล้วปีนี้
คัก
นั่นละปีหน้าก็ค่อย
จะเอาหวานปานใดอีก
เห็นบ่แต่ละคนก็บ่คือกันอีก
แม่น
รอบนี้เนื้อตาลหน่อย
โอ้ยพอดีนี่แหละนี่คือพอดีแล้ว
ทำนี่พอดี
รอว่าหันเนื้อตาลมันหลายมันหนืด แล้วบัดนี้มันบ่ฟู
มันหวานแล้วมันหวานแล้ว
เอ้าหมดพอดี
แซ่บแซ่บแซ่บเลยมันหวานมันดี
เอามันลงบ่ได้
มันจะมันหวานก็หัง
โอ้
เอาซักมาขาย
ท็อปปิ้งโตหัน
เออซักมาขายยังมาหวานตอนนี้เด้อนี่
เราว่าหันหวานก็นี่แม่บัวหวาน
ขายห้วยออก
โอ้ สวย